สำหรับคลิปนี้ก็จะมีผู้ถามก็ข้าพเจ้าก็เข้าใจยากหน่อยนะเพราะเราเป็นเป็นพระไม่ได้เป็นฆราวาสแล้วก็ไม่ได้ติดตามในเรื่องของปัจจุบันอารมณ์ของสังคมโลกก็ใช้ภาษา ก็บอกว่าวิชาแก้ความตุ๋ยใช่มรรคมีองค์แปดหรือเปล่าครับพระคุณเจ้า แล้วคำว่าวิชาแก้ความตุ๋ยคือการบรรลุใช่ ไหมครับขอความเมตตาด้วย ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่าลองอธิบายคำว่าวิชาแก้ความตุ๋ยความหมายมันหมายมันหมายความว่าไง ก็ไม่เข้าใจคำว่าวิชาแก้ความตุ๋ยมันเป็นเป็นภาษาชาวโลกเกินไปแล้วอาจจะเป็นความชาวโลกปัจจุบันหรือเฉพาะบางกลุ่มที่ใช้ เลยไม่เข้าใจในความหมายนี้แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้เข้าใจเองก็คือวิชาแก้ความตุ๋ยเนี่ยหมาย หมายความว่าไง ถ้ามันหมายท่านะถ้ามันหมายคำว่า เราอยากจะมีการเสพเมถุน กับเขาเรียกว่าถั่วดำอะไรแล้วกับผู้ชายด้วยกันจับหรือกับผู้หญิง กับแฟนเรา หรืออารมณ์ราคะมันเกิดความกำหนัดยินดีมันเกิด ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ถามว่าวิชาที่จะแก้ ไออารมณ์ความกำหนัดที่มันเกิดแล้วเราหรือเราไปทำเขาทำกับผู้ชายทำกับผู้หญิงก็ดีก็เรียกว่าเสพเมถุน ที่จะแก้วิชาไอ้พวกอารมณ์ความกำหนัดหรือแก้ความตุ๋ยใช่มรรคมีองค์แปดหรือเปล่าครับพระคุณเจ้าถูกต้อง แล้วก็จะต้องมีสติปัฏฐานสี่กำกับด้วย นะ จะให้ต้องให้ถึงศีลสมาธิปัญญาทั้งถึงขั้นความสมาธิเนี่ยมันแค่ข่มทับเฉยๆมันเหมือนราคะจะสิ้น ความกำหนัดเหมือนเหมือนก็จะหมด แต่ถ้าสมาธิแตกเมื่อไหร่มันก็กลับมาอีก ความตุ๋ยหรือความความกำหนัดหรือว่าการที่จะเสพเมถุนมันก็มีอีก เราจะแก้ให้เด็ดขาดต้องเจริญให้ถึงวิปัสสนาคือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้ให้ได้ให้อยู่เหนือโลก ขนาดพระโสดาบันก็ยังมีเลย แต่เพียงแต่ว่าไม่ผิดศีลก็พอใจในสามีภรรยาตัวเองก็นั้น นะ แต่ถ้าพระโสดาบันไปเกิดไม่เกิดไม่เป็นไม่ไม่เกินเจ็ดชาติตามตามหลักของเขาหรือสองสามชาติหรือชาติปัจจุบันนี้เลยแล้วแต่จะทำความเพียรมากน้อยขนาดไหน มีความปรารถนายิ่งจะสำเร็จในชาตินี้หรืออีกสองสามชาติหรือว่าจะเป็นเจ็ดชาติ อย่างเร็วที่สุดเนี่ยก็มีสามีภรรยาได้ก็ไม่เกินเจ็ดชาติ เพราะสภาวะธรรมของที่ไปสู่ความละสักกายทิฏฐิได้แล้วเดินทางพระนิพพานแล้วมันจะไปบังคับเองมันจะไปทำให้เห็นทุกข์เอง นะมันยากตรงที่ว่าเรากำลังเจริญที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจับความรู้สึกที่ลมหายใจกระทบปลายจมูกโดยใจเต้นแน่นเครียดลงเนี่ยเราก็จะต้องฝืนทนหน่อย เมื่อเราฝืนทนไปแล้วจนอารมณ์เราทรงตัวแล้วเนี่ยมันก็ยังเสี่ยงที่จะคล้ายๆเสื่อมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันได้ถึงโสดาบันนั่นแหละ ก็ดูให้ชัดเจนต่อเนื่องแหละ เดี๋ยวมันมรรครวมตัวประหารเป็นพระโสดาบันแล้วก็ ถึงเป็นโสดาบันแล้วก็ยังมี สามีภริยาได้อีกเพราะนั้นวิธีที่จะแก้จริงก็เจริญสติปัฏฐานสี่ควบกับอริยมรรคมีองค์แปด สติปัฏฐานสี่ก็แนะนำให้แล้วก็ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกแล้วดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งจนเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม นะเพื่อเติมเต็มพระความเป็นพระอริยะ ทางของพระอริยะก็คือสัมมาทิฏฐิสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะวายามะสติสมาธินั่นเอง มันเติมเต็มมันสงเคราะห์กันปุ๊บมันก็เป็นทางสู่พระนิพพานก็เรียกเอกายโนอยังภิกขเวมโค ทางนี้เป็นทางไปเป็นเอก เป็นทางไปของบุคคลผู้เดียวเป็นไปในที่แห่งเดียวเป็นที่หมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลายเป็นที่บรรลุญาณธรรมธรรมที่ควรรู้ธรรมที่ถูกคืออริยมรรค ทางนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเองเติมให้เต็ม เพื่อเข้าสู่ความเป็นพระอริยะ โสดาสกิทาคานาคารหันต์แล้วก็ ส่วนอริยมรรคก็คือทางเดินของพระอริยะนั่นเอง แต่สติปัฏฐานสี่เนี่ยทำให้บรรลุถึงความเป็น อริยะ และพระอริยะเมื่อเป็นพระอริยะแล้วอริยะพระอริยะก็เดินดำเนินทางในสายอริยมรรค อริยมรรคมีองค์แปด ก็นั่นแหละคำว่าวิชาแก้ความตุ๋ยคือบรรลุใช่ไหมครับ แก้ความตุ๋ยก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ เดี๋ยวมันไปถึงเป็นพระอรหันต์แล้วมันก็หมด ราคะโทสะโมหะไปเองแค่นั้นเอง โสดานี่ยังมีอยู่สกิทาคาแต่ว่าไม่ผิดศีลแล้วนะ สกิทาคานี่เบาบางลงไปกามราคะปฏิฆะ ถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วไม่มีบ้านไม่มีเรือนแล้วก็ มันจะเอาแต่เรื่องเขาเรียกว่าสติสมาธิอยู่ภายในเป็นรูป ราคะอรูปราคะเนี่ยรูปฌานเนี่ยรูปฌานมานะ ยังมีการถือตัวเพราะว่าจะต้อง สติสมาธิมันยังเป็นอัดแน่นอยู่มันก็เลยเหมือนกับเข้าไปยึดในตัวตนเป็นการถือตัวอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ จิตอะไรเนี่ยอวิชชาความไม่รู้เนี่ยมันยังมี ถ้ามันตัดอุปทานได้เด็ดขาดเดินเจริญสติสัมปชัญญะได้เด็ดขาดแล้วจนกระทั่ง ทำลายได้หมดสิ้นแล้วเนี่ย ถึงทำลายได้หมดสิ้นแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว การที่เดียวกับตัวเองจะไปเสพเมถุนคงไม่มีแต่คนอื่นมาเสพตัวเองเนี่ยด้วยสภาพของกรรมเนี่ยก็อาจยังมีอย่างนางภิกษุณีโดนข่มขืนอย่างเงี้ย นะเพราะอดีตชาติเคยเป็นสามีตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีกรรมร่วมกันอยู่เพราะฉะนั้น พระโมคคัลลายังโดนทุบตายเลย มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าแหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณภายนอกแต่ส่วนความเป็นพระอรหันต์นี่อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณธรรมนั่นเอง ที่ท่านจะไม่ไม่มันก็เข้าหลักไม่ทำความชั่วทั้งปวงด้วยกายวาจาใจทำความดีให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจทำจิตใจให้แจ่มใสคือละอุปทานทั้งดีทั้งชั่ว สู่ตัวอนัตตา